แล้วไปโฟกัสที่สิ่งที่ตัวเองอยากโฟกัส โฟกัสก็คือสปอตไลท์ ฉายไปที่ตรงไหนที่ตัวเองอยากจะบอกผู้คนว่าฉันจะโฟกัสเรื่องนี้
มีรูปอะไรบ้างคุณมาร์ค
เหมือนเจ้าของเลยนี่
หน้าเหมือนเจ้าของเลย
เอออันนี้มีรูปหัวใจด้วยใช่ไหมคุณมาร์ค
ครับ
มีรูปเลข12หมายความว่ายังไงอาจจะเพิ่งไม่ได้บอกความหมาย มีเลขหมายเลข12ด้วยใช่ไหม มันก็หมายเลขอะไรตัวนี้ ตรงนี้คืออะไรตัวนี้ตัวที
ให้พระอาจารย์พูดไปก่อนอย่าเพิ่งถามว่า
โอเค
ใช่หรือไม่ใช่
อันนี้เป็น เรียกว่ามีครบมีองค์ประกอบครบ
เขาสังเกตดูทำไมเขาถึงใช้ริมที่ปากเขาแดง
อันนี้คือ
ปากเขาก็แดง
ครับ
ใช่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 
อาจารย์ครับวิพากษ์ได้วิจารณ์ได้ครับอาจารย์ครับ
วิพากษ์วิจารณ์ได้
เออ
นะ
ปกติ มีแต่ผู้หญิงใช่ไหมที่เขา จะเขียนภาพปากแดงแต่คุณ
ปากแดง
ชื่ออะไรนะ
มา
คุณมาร์ค กับเน้นที่ปากแดงแสดงว่า จิตใจเขา โน้มเอียงไปในทางมีความอ่อนโยน
ถูก
เป็นคนที่ไม่แข็ง
แอบบอกว่าถูก
กร้าว อ่อนโยน แล้วก็ ส่วนมากผู้ชายจะคิดวาดรูปจะไม่ค่อยมีหัวใจ
ครับ
แสดงว่ามีความรักอยู่
กำลังมีความรักเลยนะเนี่ย
เอาเดี๋ยววิพากษ์มากเดี๋ยว
วิพากษ์มากไม่น่าจะเข้าตัว
อ่ะ เอาไปอ่านอาจารย์วิพากษ์ยัง
แต่
อ่า
ยัง นะคุณมาร์คใช้หัวใจเป็นสีเขียว
อืม
ใช้สายตาเป็นสีเขียวใช้จมูกเป็นสีเขียวเป็นสายลายเส้นหูเนี่ยเป็นสีเขียว
อืม
สีเขียวบ่งบอกให้รู้ว่า เป็นคนที่ อัธยาศัยดี
อืม
เป็นคนที่อัธยาศัยเพราะสีเขียวเป็นสีแห่งการต้อนรับ
จำไว้ด้วยนะ ที่เขาพูดจะจำไว้ด้วย
จำได้ เพราะฉะนั้น นะคุณมาร์คก็คือเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีโดยพื้นฐาน
อืม
นะถ้าพูดถึงบ่งบอกถึงสีอย่างนี้
นะ
นะแล้วก็มีลำตัว ที่สีดำนะ คอเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยไม่เห็นลูกกระเดือก นะแล้วก็ไม่เห็นว่าเป็นคนอีสานด้วย เพราะเขาไม่ได้วาดไหปลาร้า
อันนี้เป็นมุก
ไม่เกี่ยวใช่ไหมอาจารย์
ไม่มีไอ้ปลาร้า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ให้พี่หนึ่งมาพี่หนึ่งมาดูแล้วเราวิพากษ์วิจารณ์เลยนี่
คุณมาร์ค คุณมาร์ค ภาษาไทยเนาะ Oké, nou, ik ga in het Thais even jouw mening trekken of mening geven aan jouw tekening. Volgens mij vind je leuk om af en toe lipstick van jouw vrouw te gebruiken.
<laughs> En volgens mij, aan wat jij graag uit willen, ja, highlighten,
Focus.
dat is jouw vrouw. Ja, dus je houdt heel veel van je vrouw en je gebruikt dezelfde lipstift als je vrouw.
Ja. Ja.
<laughs> Ja, en even kijken, volgens mij hou je van groenten. Je hebt neus voor groenten.
Heb ik wel een neus voor.
Ja, ชอบทานผักค่ะจมูกสีเขียวแปลว่าชอบทานผักหัวใจสีเขียว
โอ้ยทำไมแม่นจัง
จมูกหัวใจสีเขียวก็หมายถึงว่าอ่ะชอบทานอาหารสุขภาพแน่เลย แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าใช้ลิปสติกสีเดียวกับคุณภรรยา แล้วก็หน้าที่ไฮไลท์ก็เป็นหน้าภรรยาก็คือหัวใจก็อยู่กับคุณภรรยา แล้วข้างบนนั้นอะไรค้อนหรือ paddenstoel น่ะ
Wie dat een hamer?
Hamer โอ้กำลังจะสร้างบ้านเหรอคะกำลังขยับขยายสร้างบ้าน
พ่อ
พ่อแม่
พ่อแม่
พ่อแล้วก็อันนี้แม่
อ๋อ
เขาจะไปหาพ่อแม่ประมาณ
ค่ะ เราจะไปหาทำไมต้องใช้ค้อนไปหาพ่อแม่ล่ะคะ
ใช่
Waarom moet je een hamer gebruiken om naar papa en mama te gaan?
แต่ว่า
Hij is de klussen.
อ๋อ hij is klussen โอเค
คือความหมายอะไรนะ
Ja ค่ะพ่อแม่พ่อเป็นช่างก่อสร้าง
อ๋อเหรอ
ค่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่า ตัวแทนหรือเครื่องหมายแทนพ่อก็คือค้อน
อ่าจะได้
แล้วรู้สึกว่าคุณแม่เป็นคนร้องเพลงหรือเปล่าคะเมโลดี้เหมือนจะเป็นเมโลดี้หน้าอะไรเขียวๆที่มีลิ้นสีเขียวเลยนะ
อ๋อ
เมีย
ไม่อาหาร ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเห็นไหมล่ะคะชอบสีเขียวเขียวชอบอาหารไทยค่ะนั่นแหละค่ะ
อาหารไทย ทอดอาหารไทยก็เลยมีเมีย
อ๋อ
ที่
แฟน
ค่ะแฟนใช่
ทำอาหารให้
เพียงแต่ว่า ไม่ค่อยได้ทานเนื้อผักนะหน้าก็เลยตอบไปหน่อยนึงอะค่ะ
อืม
Niet, jij eet niet zoveel vlees, daarom
อืม
beetje mager in je gezicht, ja.
Oh ja.
โอเคนะคะ
โอเคสาธ
อ่ะพี่อันเดพี่อันเดุ พี่เดตรง
อ้าว
Dan moet je dan even zeggen wat jij ziet in
เดี๋ยวคุณย้อนอันเร่แป๊บหนึ่ง พอดีท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์พระครูท่านจะ
อ่า
ออกเดินทางอาตมาก็จะออกเดินทางไปกับอาจารย์พระครูแล้วก็
ได้ได้เดี๋ยวมาใหม่
ได้มาใหม่
ครับ
ฟังว่าจะกลับมาอาจารย์ปิด
ครับ
ตรงนี้จะกลับมาปิด
ครับ
ไปส่งท่านอาจารย์ก่อนแล้วก็จะกลับมา
กราบนมัสการ
นะ สาธุท่านอาจารย์มาให้กำลังใจลูกศิษย์หานะแล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ก็จะเดินทางกลับด้วย
อ่า สวัสดีครับ
ถ้าใครต้องการไปเรียน
โชคดีครับ โชคดีครับ
นะ ไปเรียนศิลปะก็ติดต่อที่ได้อาจารย์ชลิต
ที่ประเทศไทยนะ
ที่ประเทศไทย
ถ้ายังไงก็กราบเรียนเชิญที่มุสคนานะคะ
ได้เลยได้เลยครับได้
ค่ะ เดี๋ยวนัดวันนะคะแต่จะขออนุญาตไปหัดใช้มือซ้ายเขียนก่อน
ครับได้ แน่ รู้ความลับ
มือขวาเขียนมือซ้ายวาด
จะเอามือซ้ายวาด
ใช่
จะเอามือขวาระบาย
ได้ครับ โตขึ้นโตขึ้น
ค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย ขอให้